ฝากนิดนึงนะคะ ร้านเต็นท์รถ makmee รับรองว่าบริการดีนะคะ ทุกระดับประทับใจจริง ๆ ดูแลกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาติเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีพี่สวยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้ก็เรื่องงามยามดีนะครับผม มารับรถตู้คันนี้เลยนะครับผม อ่ะ มาแป๊บเดียวซื้อเลยนะครับ <laughs> อ่า ช่องติดต่อช่องทางมาจากไหนครับผมดูรถมาจากไหนหรือว่าขับมาเลย
ดูรีวิวมาจากใน YouTube อะค่ะคันนี้
ครับผม ดูรีวิวมาจาก YouTube
ใช่ค่ะ
เป็นรีวิวรถตู้เนาะ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็รู้สึกประทับใจยังไงถึงมาที่ร้านเราครับผม
ก็มาถึงก็รู้สึกว่าบริการดีมากเลยอะค่ะ
บริการดีครับผม
แล้วก็ดูแลทุกอย่าง
ครับผม
ดีมากเลยค่ะ
อ่า มาถึงประมาณบ่ายสองตอนนี้รับรถห้าโมงเนาะ
ค่ะ
ครับผม ก็จัดราคาเต็มที่เลย รู้สึกประทับใจยังไงเกี่ยวกับ
พนักงานดูแลดีมากเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็เจ้าของก็ใจดีด้วย แล้วก็
เจ้าของใจดี
ใช่พนักงานก็อื้อหือทุกอย่างเยอะค่ะ
ลดให้เยอะไหมครับ <laughs>
<laughs> เจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ก็พี่
ถ้า
พี่สวยนะครับ ซื้อสดเลย
ใช่ค่ะ
รถเยอะด้วย
<laughs> ค่ะ
มาปุ๊บ เอารถกลับเลย
ค่ะ
ครับผม ตอนเมื่อกี้นี่คือพนักงานเนี่ยลุมกันเตรียมรถเลยครับผมล้างขัดให้เรียบร้อยนะครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับอ่าให้พี่สวยอยากจะฝากอ่าแฟนเพจไว้เกี่ยวกับเราเนี่ยว่ายังไงบ้างครับผม
โอเคค่ะ ฝากนิดนึงนะคะ ร้านเต็นท์รถ makmee รับรองว่าบริการดีนะคะ ทุกระดับประทับใจจริง ๆ ดูแลกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาติเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้วันดีนะครับ ก็ขออวยพรอ่าให้พี่สวยนะครับ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยเฮงๆรวยๆนะครับ ใช้รถคันนี้แบบมีความสุขเงินไหลเงินทองไหลมาเทมาเลย โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย